ศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ พงษ์รัตน์ ศรีบัณฑิตมงคล อธิการบดี มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กล่าวเปิดการประชุมสัมมนาประจำปี 2566 เรื่อง กฎหมายกับเทคโนโลยีดิจิทัล ในการสัมมนาบุคลากรของกองกฎหมาย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพื่อให้บุคลากรได้มีแนวคิด ความรู้ และความเข้าใจเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยปฏิบัติงานด้านกฎหมายของมหาวิทยาลัย มีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานของมหาวิทยาลัยภายใต้กฎหมายกับเทคโนโลยีดิจิทัล การอุทธรณ์และร้องทุกข์ และการดำเนินคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยมีนายอรัญ กันทิยะ ผู้อำนวยการกองกฎหมายกล่าวรายงาน และบุคลากรจากกองกฎหมาย มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมรับฟังการบรรยายในวันพฤหัสบดีที่ 3 สิงหาคม 2566 ณ ราชพฤกษ์ล้านนา บูติค จังหวัดเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน